สวัสดี เอฟ ซี เมลี่เทยฮามาแล้วนะคะอ่ะฮาบอกค่ะ
ถามว่าไทยถามว่าไทยตอนเปื่อยกันอะไรสดตอนเปื่อย
เอาอีเลย สวัสดีนะคะ มาห้องก็เลิกงานแต่พี่น้องค่ะ เมาข่าวน้อย ตาโอ้ยตาว่าจ้าหนูซื้ออย่างน้อย ทั้งหลังน่ะซื้ออย่างอีซองเหลืองนั่น
ยิ้มครับ
โอ้ <laughs> แม่จะทะลุหนูนะหนูยังมาขับใช่แม่ เพิ่งเลิกงานค่ะกำลังอยู่นี่เขาจอดอยู่ใส่นอน
กูชินาได้
เราเพิ่งมาจากไลฟ์สดกลุ่มปิดของ
ที่บ้านโพน
พอวีวีรพงษ์นะเจ้าโอ้ยคือฟงอะแค่เมาข่าวหน่อยมายกโกะอีน้อย
มาว่าบ่
สุดกระบอกได้เปียหักน้ำทางอีห้าแต่ตายแห้งหักอยู่ทั้งรถผุดอุ้ยขี้เดียดค่ะ โมโห
กินอะไรซุปหักบ่
ฮะ
กินอะไรซุปหักบ่
ขี้เดียดทุ่มหัก หักว่าจันกูละขี้เดียด
เจ้าได้แม่
กูหลาบ
สอเหลือ
หักอยู่บ่แม่หักอยู่บ่
บอ
แม่ลืมข้าวว่าแม่หักอยู่บ่น้อย กำลังเดินทางกลับนะเจ้าตอนนี้จอดอยู่ที่เอ่อกุชินารายณ์ฟื้นพี่น้องค่ะฟื้นอยู่ท้องโหลด เบื้องหน้าเจ้าล่ะย่างเขาที่เป็นหัดเขาด่าว่าจันมึงหันนะเขาด่าหนู
สอเหลือ
เอาบอกเขาไม่ได้ด่าบอก
ตาเอื่อยคืองามแท้
ฮะ ว้ายเขาชมน่ะเห็นไหมขนตาน่ะ ขนตาสวยมาจัดเอาผู้ใดมาเฮ็ดมาเฮ็ดไฟใส่กูนี่มาเนี่ย อีแม่กินอย่างแล้วอีแม่กับมานำ อีอย่างนะแม่
นม
นม เฮ้ย เอฟซีโตยงพอวีนั่นเนี่ย เต้นเด้าอยู่มาสั่นไปไหมเต้นอยู่แบบว่าหันนั่น
โอ้ยคันมากินยาให้ถึงมวน
ว้าย โพดโพโมโหมาห้างโลด นั่น
คันบ่ปวดขากิน
ขึ้นมาปวดค่ะ
คุณแม่ว่า
กินยารัดเนี่ยม่วนมื้อนี้
แม่นบ่แม่
อืม
ว้าวอุ้ยเลิศ ปักขาจันครับโลดพี่น้อง สิมากินข้าวกินอย่างราคาจันว่าจันกูศูนย์ นั่งพักกินข้าวแล้วพวกเขาก็จะเดินทางต่อพี่น้องค่ะเดินทางกลับบ้านต่อ ดีใจแง่งพี่น้องค่ะดีใจที่ได้ขึ้นแบบว่า เอ่อเวโพพลวิรพงษ์บันไปพ่อบันไปพ่อมิตรตลกแบบรุ่นมันเริ่มแบบเบอนะพี่แบบว่าแบบแกนเวทีมิตรปรมาจารย์ไม่เรียกกับไปเพิ่นเป่ากระหม่อมไห้เนาะเขาเป็นตลกน้องใหม่เขาเป็นตลกซ้อมใหม่สิพี่น้องค่ะ ก็ไปเป็นเมนโยโกเมซีเป่ากระหม่อมไห้นะคะแต่บ่มีนี่ลุยมือนี่ไม่ลีก็บ่ได้ขึ้นเวทีเด้แต่ว่ามือนี่แบบว่าเอ้า ขาวหน่อยไม่โยโกะเมาขาวหน่อยอันอันอันอ้อไม่โยโกะสองเบรกใหญ่ๆพี่น้องก็หาดแตกหาดแตนบักขาจันบักขาจันบักขาจันขับรถ ศูนย์ ต้อม ต้อม เมื่อนี่กูสวยอยู่บ่
สวัสดีครับสวัสดีครับ
เมื่อนี่เฮาสวยอยู่บ่เท่า
บุย เอาอีหลี
สิว่าจังไงดีเว้ย
เมียน้อยสวยอยู่บ่เท่า
ขั้นขั้นสีว่าอ่อนความจริงกับยันเครียด
เอ้า กูเห็นหัวมึงอยากกลัว
ยังก่อน
เบิ้งสิเปิดพุ่งไปเบิ้ง
ยังก่อน
อย่ามาหาเปิด กูใหม่มึงกูพามึงไปตันสถานีตำรวจแล้วกูจะบอกให้เด้อ
นอนรับพี่น้องเห็นก้นต้นอยู่
เป็นอย่าง
พี่น้องคนที่ไหนนี่
โอ้ยมาหาแก่งเมียน้อยโมโหน่ะ
เฮ้อขึ้นมันมันเฮ้อขึ้นมันมันนอนรับมันนอนรับ
กลัวเห็นมึงอยาก
ใส่สุดนอนใส่สุดนอนมันเฮ้อขึ้นมานี่ส่งไม่บ่ใส่
โอ้ย
คือลุกบ้านไปของน้ำอุ้ยคนตื้นเบิดเนาะ
ท่านเฉลยอยู่บ่เฮ้ย
บ่เห็นอันอิชูบิชิเห็นแต่อันปลาส้นนี่เห็นก้นต้นอยู่ตายตายวันนี้
ถ่ายรูปไว้ถ่ายรูปไม่รีไว้เพิ่นเฝ้าย่างของน้ำมันเพิ่นเฝ้าไปแจวเจ้าของเพิ่นอยากนั่น
จนศูนย์
ว่าจะมาชวนให้กูยังละบักตอมละเมื่อนี่กูสวยบ่กูถามมึงสิ
ตกเบิดมือนี่ฝน
เอาความจริงหรือโกหก
เอา เอาความจริงสิ
กระทำพี่น้องละ เอาไปเบิด
ความจริงบ่สวยเลย
เอา
เออ
ไม่รีบ่สวยต้องได้เอาปากกามาวง
อุ้ยเอาสีหลาดเอาซะ
โอ้ยโมโหอะไรพี่น้องคะเรากินข้าวเสร็จเรียบร้อยเราก็จะเดินทางกลับบ้านเนาะ
แม่งเมากับว่าเนี่ย
เอาหน่อยกินข้าวขอกินข้าวต่อนะคะเดี๋ยวเดินจะเดินทางต่อเดี๋ยวไปพบ
อย่ากินหลายจากสิรถ
ว่าจักว่าเนี่ย
ว่าอย่าง
บ่สวยวันไหนประกาศมาวง
เอามาวง เอาก็สิวงกลมใหญ่แต่น้อย
อีนอน
ฮะ
บางอันวงกลมมองไหนบ่สวย
เอาวงให้แม่หน่อยไม่มองไหนไม่สวย
นี่ วงสิ
โอ้ย
วงนอกเหรอ วงให้หมดตัวเลย
อีเถ่าลุยกันนั่งอยู่ท้องรถพี่น้องค่ะอียุยกันนั่งอยู่ท้องรถเพื่อน บ่หัวเพื่อนจะกับเพื่อนรับหรือบ่จากพี่น้อง อ่ะเดี๋ยวไม่รีกินข้าวต่อเดี๋ยวไม่รีจะไปจังไปเจอกันที่บ้านพักนะคะตอนนี้มันเดึกแล้วเฝ้ากินข้าวก่อนพจิตหา
แล้วบาง
ก็ถึงบ้านเรียบร้อยแล้วเจ้าค่ะ ถึงบ้านประมาณมื้อเช้านี่ประมาณตี ตีสี่เกือบตีห้าพี่น้องคะหลังจากนั่งพักผ่อนกินข้าวตอนแบบพักเบรกพักโลกให้เอ้ยพักพักรถ ให้ต้อมนะคะเพราะว่าเมื่อคืนนี่ฝนตกนำทางยี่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 ส่วนฮอดบ้านก็ประมาณตีสี่กว่าตีห้า มาฮอดก็ได้เซอดูกล้างแต่หน้าล้างแต่แขนแต่ขาพี่น้องคะแล้วก็สลบ ยาวจนถึงตอนนี้พี่น้องค่ะ อาบน้ำแล้ว อาบน้ำเสร็จเรียบร้อยนะคะ ไม่ลุยไม่ลุยอาบน้ำแล้วแล้วเมื่อกี้ออกไปข้างนอกเพราะว่ามีแขกเขามานี่ลุยไปรับแขกอยู่ฮะเมลี่ก็นอนอยู่บ้านสวนเหมือนเหมือนเก่าเหมือนเคยเมื่อคืนพี่น้องขาไม่ได้อาบน้ำแล้วเมลี่ก็จะ เซซูเซซูแล้วก็สิแต่งหน้าแล้วก็สิออกไปกินข้าวนะคะฐานนี้ลุยรับแขกทับอะไรเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเมลี่แต่งหน้าก่อนบึดหนึ่ง แป๊บนึงเด้อพี่น้องเด้อ ใส่ส้งก่อน เอามันก็เป็นแสงอย่างงี้ ขออนุญาตใส่ส้มก่อนแป๊บหนึ่งนะคะ ตั้งกล้องแป๊บหนึ่ง ขออนุญาตใส่ส้มแป๊บหนึ่งค่ะ ก็สิแต่งหน้าพี่น้องคะแต่งองค์ทรงเครื่องก่อนแป๊บหนึ่งแล้วก็สิไปหากินข้าวกินน้ำเมื่อคืนผู้ใดได้เบิ่งแหน่เมื่อคืนใครได้เข้าไปดู เอ่อไลฟ์สด กลุ่มปิดพอวีรพงษ์ในศิลปินผู้ไทยในพี่น้องคะติกันเข้ามาได้นะคะฮิกันเข้ามาได้เด้อ ไม่รีแสดงไปไหนได้ช็อตบอช็อตไหมเมื่อคืนเพิ่นคืนเพิ่นก็สิแบบ ยิ้มขาวหน่อยนะจักหน่อยเพราะว่า เอ่อปรมาจารย์เพิ่นเอ่อแม่โยโกะซิสเกะแล้วก็เมสซี่เพิ่นเอาอัน อันเคินเอาหยังเอาค่ายอ้อเพิ่นล่าค่ายอ้อแล้วเพิ่นเอาค่ายอ้อมาให้แม่ลีเปกสองเปกซ้ำนี่ล่ะพี่น้องค่ะสองข้อมือใหญ่ๆต่อกัน บัดไตไปบัดหนึ่งพี่น้องเอ้ย ให้เพิ่นเป่ากระหม่อมให้นะคะให้เพิ่นเป่ากระหม่อมรับขวัญให้เพราะว่าเมื่อคืนไปเราก็ตื่นเต้นกันมากมีแต่ผู้ตื่นเต้นมีแต่ผู้ว่าแบบว่าไปฮอดคือเอาบักพร้าวไปขายสวนเพิ่นน่ะนะคือแบบว่านำทีมโดยตลกนิลุยชาแนลเพิ่นสาวมิลีไปฮอดเพิ่นก็สิมีแต่ปรมาจารย์เฮาก็ไปฝากเนื้อฝากตัวนำเพิ่นพี่น้องค่ะก็ม่วนก็ซื่นก็ยินก็ย้อนม่วนคักถ้าผู้ใดได้เบิ่งอย่าลืมนะพี่น้องค่ะเขามาคอมเมนต์ให้มิลีแหน่ผู้ใดได้เบิ่งแหน่เมื่อคืนมิลีเป็นยังไงบ้างก็สิบ่ได้เล่นหลังหลายแต่ว่าก็ไปม่วนไปซื่นได้รับโอกาสแบบได้ขึ้นเวทีมิลีก็ดีใจแล้วนะคะขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านที่ให้กำลังใจนะคะขอบคุณเพื่อนเพื่อนสาวนิรุยนะคะที่มาดึงมิลีขึ้นเทิงเวทีนำนะพี่น้องคะไปหาประสบการณ์นี้อยู่ว่าเอาประสบการณ์มาพัฒนาตัวเองอียุยบอกมิลีสิมิลีก็จะเอาประสบการณ์ตรงนี้มาพัฒนาตัวเองนะเจ้าค่ะขอบคุณหลายๆนะคะอย่าลืมคอมเมนต์นะว่าใครๆได้เข้าไปดูมิลีแสดงเป็นจังใดแน่ชอดบอสนุกบอพ่อได้เบิงบอนะพี่น้องค่ะฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้กับมิลี่เทยฮามาแล้วด้วยนะเจ้าค่ะมิลี่ก็จะ สรรสร้างตัวเองออกมาให้พี่น้องได้หัวได้หม่วนกันตลอดนะฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะเจ้าค่ะไปแล้วพี่น้องค่ะขอไปตั้งหน้าไปหากินข้าวกินน้ำก่อนเด้อพึ่งฟื้นพึ่งฟื้นบายบาย